มีคำถามนะครับ เข้ามาถามอาจารย์ต้องเยอะนะครับ เกี่ยวกับ ชุดนอนนาทำไมใช้ไฟไม่ค่อยพอนะครับ อีกหนึ่งปัญหาเลยที่อาจารย์ต้องเจอนะก็คือเรื่องการเลือกใช้พัดลมนี่แหละฮะ มันมีปัญหายังไงเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันครับ พัดลมเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบในท้องตลาดนะครับ ที่เราใช้อย่างแรกเลยเป็นพัดลมบ้านทั่วไปนี่แหละครับผมคือพัดลมไฟ เอ ซี นะครับ กับอีกแบบหนึ่งจะเป็นพัดลม ดี ซี นะฮะอันนี้ใช้กับงาน solarcell เฉพาะเลยนะครับมันกินไฟต่างกันมันต่างกันยังไงเดี๋ยวอาจารย์ต้องจะลองให้ดูนะครับอ่ะมาดูกันนะครับอันนี้เป็นพัดลมบ้านนะ เปิดเกียร์สามเลยนะฮะอ่ะมาดูการกินกระแสครับกินเท่าไหร่ ประมาณ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับมาดูกันอาจารย์ต้องคำนวณให้ดู สองร้อยยี่สิบโวลต์คูณด้วย ศูนย์จุดสอง แอมป์ ประมาณ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับตัวนี้กิน สี่สิบสี่ วัตต์อ่า ทีนี้สมมติเราเปลี่ยนมาใช้เป็นพัดลม พัดลมกระแสตรงนะพัดลม ดี ซี ปกติมันจะเป็นที่คีบมานะอาจารย์ต้องแนะนำให้ไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มมานะครับตัวหนึ่งนะฮะ มาทำเป็นที่เสียบได้เลยนะฮะมาลองดูว่ามันกินไฟเท่าไหร่ อันนี้หน้า สิบหก นิ้วเหมือนกันนะครับตัวนี้ อ่าเราเปิดเบอร์สามเหมือนกันครับ อ่ามาดูการกินไฟฮะ เห็นไหมฮะลงไปเยอะเลยฮะ ศูนย์จุดศูนย์หก เองนะฮะอ่ามาคำนวณกัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หก นี่ กินไฟแค่ สิบสาม วัตต์เองนะครับเห็นไหมฮะความต่าง กินไฟต่างกันเกือบ สี่เท่าเลยนะฮะเหมือนกับเราเปิดไอ้ตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ย เราเปิดนี้ได้สี่ตัวเลยนะฮะดังนั้นที่ใดที่มีปัญหานะครับเรื่อง การใช้ไฟในชุดนอนนาไม่พอนะครับ แค่เปลี่ยนพัดลมเนี่ย ก็ช่วยแก้ปัญหานี้ได้เยอะแล้วครับผม สำหรับพัดลม ดี ซี นะครับอาจารย์ต้องก็มีจำหน่ายนะครับเป็นแบบตั้งโต๊ะ สิบหก นิ้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้า เป็นตัวแบบยึดผนังนะฮะ อยู่ข้างหลังอาจารย์ต้อง อันนี้แปดร้อยห้าสิบบาท แบบยึดผนังได้นะครับสายได้เนี่ยนี่ตัวดึงเหมือนพัดลมผนังทั่วไปเลยนะครับสำหรับชุดที่แถมมานะครับเขาก็จะแถมเป็น สายแบบนี้มาให้นะครับไปคีบแบตเตอรี่ได้เลยแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้งานง่ายๆแบบที่อาจารย์ต้องรีวิวก็สามารถสั่งตัวนี้เพิ่มได้นะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมโอเคนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับแปดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับครับผม ก่อนจากกันนะครับฝากกดบวกกดติดตามกดหัวใจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ solarcell ครับขอบคุณครับ